สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนสวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศพี่น้องที่ไปสู่การสู่งานในต่างประเทศพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านทุกคนครับมื้อนี้มาผมพอกับผมคือเก่าทางช่องวารินพาแซบ channel พี่น้องก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาพี่น้องมามื้อนี้ผมก็ได้เมนูแซ่บๆพี่น้องเมนูหนึ่งไก่บ้านพี่น้องหนึ่งไก่บ้านไก่หนึ่งไก่ อบสมุนไพรเหลียงอ้วนแต้มพี่น้อง มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำผมคือเก่าพี่น้องก่อนสิลงมือบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถูกบ่ควร ก็ขอโทษขออภัยพี่อภัยน้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ผักกับผักแก้มก็ได้มะละแหน่บักแตง ผักสลัด น้ำจิ้ม สูตรตำเองจี๊ดจ๊าดพี่น้อง หนึ่งไก่เป็นโตเลยพี่น้อง มาเป็นโตเลย มาพี่น้องมาสู่หม้องสู่บ่อนแซ่บๆนำผม เอา อืม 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 อืมคักคักพี่น้องครับ น้ำจิ้มเข้ากัน เสียงนกเสียงกาเจียวจ้าวพี่น้องบินกลับมั่ง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำผม อืม อันนี้ไม่เที่ยงพี่น้อง โอ้ย ปวดตัวเลยพี่น้องน้ำจิ้ม คักๆพี่น้อง โอ้ กระดูกอ่อนๆพี่น้องไก่บ้าน นึ่งไก่บ้านพี่น้อง ไก่ <coughs> ความกระดูกอ่อนๆพี่น้อง เนื้อไปพอ ถึงแซ่บถึงเผ็ดบานพี่น้องเอ้ยเข้ากันฮ้อน โอ้ เขา เทิงแซ่บเทิงเผ็ดเทิงฮ้อนครบรสพี่น้องเอ้ย อืม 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 กระดูกมันอ่อนพี่น้องความ อืม ใส่เบื้องขาพี่น้อง โอ้ หอ โอ้เอาพี่น้องเก่าเป็นว่าหนึ่งไก่ตัวหนึ่งบัดพี่น้อง ครบรสคือเก่าเทิงเผ็ดเทิงแซ่บเทิงฮ้อนพี่น้อง บรรยากาศ มืดๆยามมื้อแลงแต่ว่า ฮ้อนเอ้าพี่น้องสงสัยคือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้องเอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องว่าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับสวัสดีครับ